สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราก็นึ่งข้าวแต่เช้าเช้าแต่ตีสี่พู้นล่ะ ออกจากบ้านมาเบิ่งติล่ะค่ะ ยังบ่ทันแจ้งดีเดะ แต่ว่าตะเว็นกำลังขึ้นนี่งามงามเนาะ วันนี้เราจะมุ่งหน้าไปที่อำเภอภูกระดึงค่ะ วันนี้วันอาทิตย์น้องฤทธิ์ก็ไปด้วย เด็กๆก็ไปด้วยค่ะ น้ามุกน้าจอย แล้วก็พ่อวิทย์ค่ะ แล้วก็พี่รักด้วย มาถึงป๊าดเบิ่งติล่ะค่ะ พู้นน่ะ หมอกแหม ก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามอยู่ค่ะ <laughs> แต่ว่าแนมบ่เห็นหยัง <laughs> เออ นี่ก็เริ่ม เพิ่นก็เริ่มลงเกี่ยวข้าวแล้วค่ะ ผู้เฮ็ดแนวกินก็เฮ็ดแนวกินเนาะ เอ่อ ผู้แม่ก็ไปเฮ็ดแนวกินอยู่เทิงเทิง เฮ็ดแล้วก็ค่อยกินแล้วค่อยพากันลงมาเพี้ย อืม เอิ้นกันไปกินข้าวแล้วล่ะ กินข้าวแล้วก็ลงมาเกี่ยวกันบัดนี้ อืม ข้าวก็หนักมือดีขนาดเลย ตรงดีค่ะ พู้นน่ะ เกี่ยว กำขึ้นมาก็หนักมือตึ้งตึ้งอยู่ โอ้ย เป็นจั่งบุญอยู่ อ่า ได้ข้าวงามอยู่ค่ะปีนี้ เกี่ยวให้มันตากอยู่กับนี่ ข้อดีของมันก็คือให้มันแห้งอยู่นี่เนาะ ถ้าเกี่ยวรถก็ดีคือกัน แต่ว่าก็ต้องไปเสียเวลาตากคือกัน อืม ตาก มันมีน้ำอยู่บางเทื่อก็ได้กำเอา เกี่ยวกำเอา ค่ะ บรรยากาศก็ดี พักเที่ยงค่ะ กินข้าวกันนิดนึง ตักมาส่ำนี้ล่ะ เป็นหยังติ <laughs> ลงมาอยู่กับลูกชาย เพิ่นตื่นแต่เช้าหลาย มื้อเช้านี้ตีสี่เพิ่นก็เลยง่วงนอน <laughs> กินข้าวกับตำบักหุ่งเหิม หมูยออุบล ลาบหมูมาค่ะ มากินข้าวกันเด้อพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ คนน้อยก็นอนไป กวยไปกินไป <laughs> นั่งอยู่ผู้เดียวก็กินแซ่บคือกัน หาหมู่กินนี่ล่ะ ในเรียวนี่ล่ะ เอ้า พู้นน่ะ เบิ่งบรรยากาศใต้ร่มบักขามค่ะ บรรยากาศลมเย็นส่วยส่วย นั่งกินข้าวกวยลูก อยู่นี่ล่ะ สวัส